ตอนนี้นะคะคุณอ้อยกำลังจะปล่อยโคมนะคะ
ยังจะมา
เออ ไม่โฟกัสซะงั้นอะ มันไม่รู้จะโฟกัสคนหรือโฟกัสไอ้นี่ไงไฟ
ไม่เรียกมา
ไปไหนอะคุณอ้อย <laughs> อาหันมา หันมาเลย
เริ่มร้อนแล้วอ่ะ
ถอยหลังมาเต็มตัวด้วย
เอาเลยไปเลยไปเลยไป
ถอยหลังมาเต็มตัวด้วย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังมาเต็มตัว
เดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนนะ สอง สาม
ไปแล้วคุณอ้อยปล่อยโคมไปแล้วนะคะ